ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลของเราเปิดบ้านเอาชนะเรนเจอร์ไปได้สองประตูต่อศูนย์การเก็บสามแต้มได้ในนัดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับถึงแม้ว่าดูจากรูปเกมแล้วลิเวอร์พูลควรจะยิงได้มากกว่านี้ก็ตาม โดยหลังเกมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเกมนี้เอาไว้ด้วยนะครับโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นสามารถสร้างจังหวะอันโดดเด่นซึ่งอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้หลังลิเวอร์พูลชนะเรนเจอร์มาได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเทรนต์นั้นเจ้าตัวต้องเผชิญกับช่วงขาลงของอาชีพเป็นครั้งแรกและต้องถูกเขี่ยออกจากทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในเกมที่พบกับทีมชาติเยอรมนีที่สนามเวมบลีย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่เจ้าตัวจะเรียกความมั่นใจได้อีกครั้งด้วยการยิงลูกฟรีคิกสุดสวยในนาทีที่เจ็ดของเกมล่าสุด ส่งผลให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นกลับมากลุ่มชะตาของตัวเองเพื่อการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยรั้งอันดับที่สองของกลุ่ม เอ มีหกแต้มจากสามนัดขณะที่แบ็คขวาวัย ยี่สิบสาม ปีก็คลายความกดดันกับการต่อสู้กับเสียงวิจารณ์ในแง่ลบรอบๆตัวเขา โดยหลังเกมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ใครจะพูดอะไรก็พูดไปแต่ผมลงสนามและสร้างผลงานเพื่อทีมมันเป็นการเริ่มฤดูกาลที่น่าผิดหวังสำหรับผมแต่ผมจะจดจ่อกับช่วงที่เหลืออยู่ เพื่อนร่วมทีมทุกคนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเสมอกับไบรตัน แต่ในเกมนั้นมันน่าผิดหวังที่พวกเราไล่เพสซิ่งกันได้ต่ำกว่ามาตรฐานพวกเราเคลื่อนที่กันช้าแต่ในเกมนี้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงพวกเราเริ่มเกมกันได้ดีและรักษารูปเกมเอาไว้ได้จนกระทั่งครบเก้าสิบนาทีพวกเขามีโอกาสในช่วงครึ่งหลังแต่ผมคิดว่าพวกเราเล่นกันได้ตามมาตรฐานของพวกเราแล้ว โดยจุดที่น่าสนใจในเกมนี้เจอเก้นคล็อปเปลี่ยนระบบเดิมจาก สี่ สาม สาม มาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และเจ้าตัวก็ได้รับผลตอบแทนเป็นสถิติคลีนชีทหรือไม่เสียประตูเป็นเกมแรกนับตั้งแต่วันที่สามกันยายนที่ผ่านมาเลยครับ โดยในเกมนี้ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้แต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลอยู่ด้วยนะครับโดยแฟนบอลของลิเวอร์พูลได้ออกมาตำหนิถึงพฤติกรรมของดาร์วินนูนเยสและในขณะเดียวกันก็ได้ออกโรงชมคอสตาซิมิกาสจากการเคลียร์บอลที่ยอดเยี่ยมในเกมดังกล่าวด้วยครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ออกมาวิจารณ์ดาร์วินนูนเยสจากการกระทำที่ไร้วินัยล่าสุดของเขาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามของกลุ่ม เอ โดยก่อนหน้านี้นูนเยสเองก็เคยกลายเป็นข่าวพาดหัวตอนที่ประเดิมสนามที่แอนฟิลด์ในเกมเจอกับคริสตัลพาเลซเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่เขาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามโดยตรงจากความหุนหันพลันแล่นของเขากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างเข้มข้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารวมถึงในเกมล่าสุดกับเรนเจอร์ด้วย โดยเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปให้นูนเยสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งเดือน จากนั้นกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีก็ทำในสิ่งที่เกิดเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ ในจังหวะที่เกมเดินมาถึงนาทีที่สิบ ซึ่งตอนนั้นลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ไปแล้วจากลูกฟรีคิกอันยอดเยี่ยมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และลิเวอร์พูลกำลังมองหาประตูที่สองของพวกเขาจากลูกเตะมุม ลูกเปิดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในจังหวะนี้ท้ายสุดก็ไม่เป็นผล แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดนูนเยสจากการทะเลาะวิวาทกับคอนเนอร์โกสัน กัปตันทีมของเรนเจอร์ โกสันต้องการจะเริ่มเล่นใหม่ด้วยการเตะฟรีคิกจากในกรอบเขตโทษ แต่นูนเยสไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เขาก้าวไปขวางหน้าอดีตกองกลางของไบรตันและทำให้เกิดการผลักกันไปผลักกันมาระหว่างทั้งคู่ ผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว เคลมองเทอร์ปันผู้ตัดสินที่มากไปด้วยประสบการณ์ ดึงตัวนักเตะอุรุกวัยไปอีกฝั่ง และพูดคุยอะไรบางอย่างกับเขาก่อนที่จะเริ่มเล่นใหม่ ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลออกอาการไม่พอใจถึงเรื่องวินัยในเกมของนูนเยส โดยความคิดเห็นของแฟนๆที่ได้เห็นเหตุการณ์อย่างเช่น นูนเยสนั้นงี่เง่าสุดๆในสนามฟุตบอล ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะไปทำให้เขาโกรธ ดาวินนูนเยสเป็นอะไรที่ตลกมากกับการได้ดูเขา ดาวินนูนเยสมี ไอ คิว เท่ากับมุมธง นูนเยสเหมือนกับเป็นความเจ็บปวดที่ติดตามพวกเราไปทุกที่ โดยทางด้านของสตีฟแม็กมานามานตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลที่ทำหน้าที่วิเคราะห์เกมของ บี ที Sport ก็ได้กล่าวตำหนิอย่างดุเดือดไม่แพ้กันว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องทำเช่นนี้ เล่นไปแค่ เก้า นาทีและคุณก็กำลังขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ อย่าไปเป็นศัตรูกับใคร ในเกมนี้ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องดราม่าระหว่างเขากับโกสัน แต่นูนเยสก็เกือบจะทำประตูให้ทีมได้ในช่วงเวลาต่อมานาทีที่ สามสิบสี่ จากจังหวะที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันแทงบอลมาให้ กองหน้าชาวอุรุกวัยยิงด้วยขวาแต่ก็ยังไม่ผ่านมืออลันแม็กเกเกอร์ในด่านวัย สี่สิบ ปีของทีมเยือน โดยในเกมนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้เป็น Man of the Match แต่นักเตะในแนวรับอีกคนอย่างคอสตาซิมิกาสก็ได้รับคำชมอย่างมากเช่นกัน โดยเฉพาะในจังหวะเคลียร์บอลออกจากเส้นประตูในช่วงท้ายเกม โดยในนาทีที่ แปดสิบห้า แลบบี้มาดอนโตพาบอลถึงเส้นหลัง ก่อนซัดไปติดอลิซงเบเกอร์ แต่บอลก็ยังกระโดนโด่งมาหน้าประตู ซึ่งจังหวะนั้นมีแฟชั่นซากาล่ารออยู่ แต่ซิมิกาสก็ปฏิเสธประตูของเรนเจอร์ด้วยการกระโดดมาถึงเส้นประตู และเคลียร์บอลข้ามคานออกไปอย่างหวุดหวิด ตัวเขากระดอนไปถึงหลังตาข่ายและโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บในจังหวะนี้ เรียกว่าเป็นการเคลียร์บอลที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ และได้รับคำชื่นชมจากแฟนลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากในจังหวะนี้ครับ ส่วนข่าวต่อไปมาดูข่าวเกี่ยวกับการเสริมทัพของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ โดยทางด้านของ เอฟ เอส จี หรือ Fenway Sport Group กลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลนั้น เตรียมที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อให้เจอร์เก้นคล็อปได้เสริมทัพในแดนกลางในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลได้ออกมารายงานโดยระบุแหล่งข่าวอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์ที่ได้เปิดเผยว่า เอฟ เอส จี นั้นเต็มใจที่จะให้งบจำนวนมหาศาลกับนายใหญ่ชาวเยอรมนีในการดึงตัวมิดฟิลด์ที่เขาต้องการมาร่วมทีมหลังจากที่พวกเขากำลังประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บในแดนกลาง ส่งผลให้ผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลนี้ไม่ดีอย่างที่คิดครับ โดยหงส์แดงเองก็ถูกจับเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์ฝีเท้าดีหลายรายในช่วงที่ผ่านมาและคาดกันว่าพวกเขาจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้อย่างเต็มตัวนะครับโดยนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมากที่สุดในตอนนี้ก็คือจูดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลเอ็กโคยังรายงานด้วยว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเสนอสัญญาสองปีพร้อมกับออปชั่นในการขยายออกไปหนึ่งปีให้กับมาเซโลโบโลวิชกองกลางของอินเตอร์มิลานพิจารณาแล้วแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการจะได้ตัวมิดฟิลด์รายนี้ลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปารีสแซงต์แชร์กแมงสองสโมสรที่มีข่าวว่าสนใจโบรโซวิชด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าอินเตอร์มิลานจะยอมปล่อยตัวแข้งรายนี้ในเร็วๆนี้หรือไม่ครับ ส่วนทางด้านของ Sky Sport เยอรมนีก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นเล็งที่จะคว้าตัวจามาลมูเซียล่ากองกลางดาวรุ่งของไบเยิร์นมิวนิกถ้าหากพวกเขาพลาดได้ตัวจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เจอเก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลชื่นชอบเบลลิงแฮมวัยสิบเก้าปีที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทั้งทีมชาติอังกฤษและทีมเสือเหลืองเป็นอย่างมากแต่ก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะคว้าตัวหลังหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างก็ให้ความสนใจแข้งรายนี้นะครับและเจ้าตัวอาจจะมีค่าตัวที่สูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์หน้าเลยทีเดียวครับ โดยทางด้านของเพรเตนเบิร์กนักข่าวของ Sky Sport ได้ทวิตข้อความว่าแน่นอนลิเวอร์พูลสนใจในตัวมูเซียล่าเช่นเดียวกันกับสโมสรชั้นนำอื่นๆในโลกแต่การย้ายทีมไม่ใช่หัวข้อในขั้นตอนนี้เขาไม่ต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิก และสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะยอมขายมูเซียล่าในช่วงนี้เลยครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลล่ะครับอยากจะได้กองกลางคนไหนเข้ามาเสริมทัพมิดฟิลด์ของเราในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ